งวดที่ผ่านมาก็โอเคอยู่ค่ะ
โอเคขึ้นแบบไหนครับ
คือได้เต็มๆนะจ้า
เต็มเต็มแบบไหนครับแม่
เอากระถือทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ค่ะ
ถือทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
ถือตัวแล้วครับแม่
หกห้าหกสาม
หกห้าหกสาม
จ้า
ถือกันหลายบ่ครับแม่
เอ่อกะถือหมดบ้านบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อกับเสาหัวค่ะ
โอ้
เต็มเต็มๆวัดที่แม่บาง
จ้า
งวดสิมามีตัวใดแล้วครับแม่
ฮะ
งวดสิมาเนี่ยครับ
งวดสิมามีหกศูนย์
สวัสดีครับ
บางคนฝันแม่น
สวัสดีครับคุณแม่แม่บางเนาะ
สวัสดีจ้า จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับ สำหรับแนวทางของคุณแม่เป็นความฝันว่าเป็นเลขสูตรแบบใดครับแม่
บ่มีสูตรค่ะมีฝันค่ะ
ฝันล้วน
ฝัน
ค่ะ
ฝันล้วน
ครับ สถิติของคุณแม่ถูกมากี่งวดแล้วครับ
ตะตะก่อนๆนั่นสิบเอ็ดงวดค่ะ
สิบเอ็ดงวดซ้อน
จ้า
ครับ แล้วเมื่อกี้เห็นกระซิบบอกว่า ถูกกี่งวดนะครับ
สี่
ฮะ
สี่งวด
สี่งวด
ๆบอกแห้งๆเลยแม่บาง
นี่บ่แม่บาง รอบนี้สี่งวดแล้วบ่จ้า
ๆที่บ่ได้ออกซื้อที่บ่ได้ออกซื้อ
อ่า
ว่าได้ออกคลิป
นี่สี่งวดติดแล้ว
บ่
นี่สี่
แล้วว่า
จ้าบ่
งวดติด
บ่ได้ออกคลิปนี่
ได้ออก
สี่งวด
จ้า
สี่งวดติดแล้ว
ติด
อันนี้ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่หาได้ไป
กะ
ก็ถือว่าเป็นงวดแรกของทีมงานของช่อง
คันเขางวดนี้ก็ถืองวดที่ห้าแล้วล่ะจ้า
ครับ
งวดที่ผ่านมา เป็นจั่งใดคะแม่ เข้าหยัง
งวด งวดที่ผ่านมาเขาหกหากับหกสามจ้า
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
หกห้าหกสามบนล่างเลยถึง
เขาสามตัวได้บอก
เขาถือสองตัวนั่นล่ะสองตัวบนสองตัวล่างจ้า
อืม
ฝันเอาล้วนๆเลยบ่ค่ะ
จ้าฝันเอาล้วนๆ
ฝันได้เป็นโตหรือว่าจั่งใดแม่หรือว่าแปลเอา
ฝันเห็นรถตาสินนี่ล่ะ YouTube นี่ล่ะ
เอา
พาเมียขี่รถน้ำก้นเพราะว่าเจ้าของไปสิไปแห่ต้นเงินนะจ้า เราเลยพากันขี่รถน้ำก้นมาตาสินว่าสั่นเจ้าอั่นออกหน้าได้บ่ว่าสั่นบ่ผมสิแล่นน้ำหลังนี่ล่ะว่าสั่นค่อยไปว่าสั่นระวังสิ ก็เลยเลยบอกเราว่าอันฝันเกี่ยวอยู่เด้อว่าขับรถคันอีขาวนี่ล่ะไปก็เลยวางสิ เออ อันตอนบาที่นี่ให้เบิ่งในเด้อก็เลยวางสิ ยายนี่ก็เลยบ่ บ่เอา แต่ว่าลูกชายเพิ่นหมานอยู่
อ๋อ ทะเบียนรถเพิ่นหยังล่ะพ่อเอ่อแม่
ทะเบียนรถเพิ่นนั่น เจ็ดหนึ่งหกห้า
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกนำก้นนำหลัง
แมน
ก็ท้ายมันหกห้าเด้ มันก็เต็มเต็มแม่นบ่แม่
ออกออกไปข้างหน้ารถตาสินว่าสั่นบ่สิค่อยขี่น้ำหลังเอาดอกว่าสั่นระวังสิ
มันก็ออกตัวท้ายหกห้าเด้ตัวหน้ามันบ่ออก
จ้า <laughs>
ก็ถือเต็มเต็มแล้วหกสามแล้วแม่หกสามมาแต่ไสบัด
อันหกสามนี่ เจ้าของนั่นเคยเคยนำเลขอันที่ว่าเจ้าของมักมาแตะเกาเนาะศูนย์หกสามนั่นไหม ศูนย์หกสามนี่ตะกี้นั่นเคยไปงานเข้าเจ้าเข้าเจ้าอั่นงานสีดำ บัดนี้แล้วเอาบักเขียไปขอเลขน้ำเพลินเลยมาฝันเกี่ยวเล่า เอาบักเขียใส่เอิ่นใส่อันนั่นขอเลขบัดนี้มันเลยได้มา อันห้าหกสาม
ในฝันนะ
แม่นบัดนี้เจ้าของก็เลยมาฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยซื้อเลขตัวเก่าของเพิ่นน่ะหกสามสามหกนั่นล่ะก็เลยมาถืออีกคือเก่า
ห้าหกสามถ้าตัดมันกับเขาทั้งบนทั้งล่าง
แม่นจ้าตอนนั้นมันเป็นห้าหกสามบัดนี้มาฝันเกี่ยวเพิ่นอีกก็เลยซื้อเลขอันเก่าขึ้น
จ้า
ครับ
จ้า
สองฝัน
สองฝันก็เลยได้บนล่าง
จ้า
จ้า
จักงวดติดแล้วก็แม่
สี่ค่ะ
สี่งวดติด
จ้า
ถือมานี่สี่งวดติดแล้ว
ล่าสุดอันนี้เนาะ
จ้า
ครับสถิติใหม่สี่งวดสี่งวดติด
จ้า
บาทนี่ที่ได้ออกช่องก็คือ เป็นงวดแรกน้อยบาง
ค่ะ
งวดแรกของทีมงาน
ค่ะ
จำได้ไปลงแม่งวดนั้นดังระเบิดเล่าฝันเห็นเบิ้ลปทุมราช
แม่
เลขเบิ้ล
เลขเบิ้ล
งวดนั้นเล่าไฮโตได้คือข้างบนทั้งล่าง
เจ็ดเจ็ดเจ็ดผม
ให้ เจ็ดให้เจ็ดแปดแปดแปดเจ็ดเจ็ด
เออแม่
แล้วก็หาศูนย์มันออกหาศูนย์กับเจ็ดเจ็ด
มันถือข้างบนทั้งล่างดังระเบิดงวดนั้นน่ะ
จ้ะ
แม่
เจ็ดเจ็ดฝันเห็นเบิ้ลปทุมราชเลขเบิ้ลเราเราไปตีเป็นจังไดคือเจ็ดเจ็ด
ตีแม่นแม่
ดังมากงวดนั้น
อันเนี้ยมันแม่นคือจังใดกับบ่รู้แหล้วเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่
จ้า
เอางวดนี้แหละครับแม่ฝันจังไหนเนาะครับ
แต่ว่างวดนี้นั่นเลขออกแล้วมันบ่ฝันบ่ฝันต่องวดก็เลยนำเลขเก่า
ค่ะ
นำเลขเก่าคือหกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็อันหกสามสามหกห้าสามสามห้าตัวเก่าน่ะจ้ะเพราะว่าคันบ่ฝันมันสิเป็นเลขตัวเก่าออกจังซี่นะก็เลยซื้อไว้บาทนี้เมื่อคืนนี่เลยมาฝันบาทที่นี่ซื้อเลขแล้วนะ
ค่ะแม่
มาฝันว่าสิไปแห่ต้นเงินอีกแล้วจ้ะก็เลยพากันนั่นเอื้อนเอื้อนเอากันร่วมกันสิไปไปฟ้อนเข้าเจ้าจัดขบวนแถวละหาคน
ค่ะ
จ้าก็เลยว่า โอ๊ย เปิดเพลงขึ้น โอ้ยบ่มักเว้ยเพลงนี่เปิดเพลงเก่าซะว่าซั่น
อืม
เปิดเพลงนี่บ่ฟ้อนดอกมันบ่ม่วนว่าซั่นเอาเปิดเพลงเก่าซะว่าซั่นเพิ่นเลยว่าเอาหยุดไว้ก่อนค่ะซั่นเดี๋ยวสิเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้เลยบ่ทันได้ฟ้อนบาดนี้เลยเหลียวไปให้หน้าน้ำมันไปไหลให้หน้าขาดน้ำไหลลงมาไหลลงมาน้ำไหลหมดเลยในให้หน้านั่นยังตาหอยบาดที่นี่หอยน่ะไหลลงมาท่อนกันเป็นกองเป็นกองคือเฮากอกองไส้นี่แหม
ค่ะ
ก็เลยพากันไปหอบเอาป้าป้าป้าเฮาไปเอาบัดนี้ได้แล้วบ่อึดบ่อยากบาดที่นี่ไผอยากได้หน่อยก็เอาหน่อยไผอยากได้หลายก็เอาหลายว่าซั่นก็หมายถึงว่าคันฝันเห็นหอยน่ะเลขออกห้าศูนย์ซั่นเด้จ้าที่เลขลงไว้น่ะคือมันถูกจังซี่น่ะค่ะ
คือเลขเลขไม่บางไปลงไว้แล้ว
แม่นจ้าจะค่อยมาฝันตะกี้บ่เคยฝัน
ต้องพิมพ์
บัตรบัตรพี่น้องให้พี่น้องคนลงทุนตัวไหนแม่บางบัดนี้
เอาลงทุนนำกันนี่ละหกศูนย์ห้าศูนย์นี่ล่ะ
หกศูนย์กับห้าศูนย์
จ้ามั่นใจ มั่นใจ
ศูนย์ห้าศูนย์
จ้า
ตามความฝัน
ตามความฝันจ้าบ่ได้สามตัวได้สองตัว
หกศูนย์กับห้าศูนย์
แม่บางสี่งวดติด
ฝันเกี่ยวกับหอยเนาะครับแม่
แม่นค่ะ
ได้หอยนะ
เดี๋ยวแม่บางทวนความฝันความฝันให้พี่น้องเพิ่นฟังกันนะครับผม
จ้าฝันว่าจะไปแห่ต้นเงินเนาะจ้ะเนาะ อันโฮมกันมาหลายๆ มาตุ่มมาโฮมกันเขาเจ้าจัดขบวนแห่น่ะนะอันแถวละหาคน แถวละหาคนเพิ่นว่าเพิ่นจะไปไปฟ้อนก็เลยว่านั่งเบิ่งกับน้องแพนอยู่เด้จ้ะเรื่องเว้าเรื่องน้องแพนเนาะ
ค่ะ
อันเพิ่นเปิดเพลงขึ้นมาน้องแพนว่าโอ๊ยบ่มักเพลงนี่ว่าซั่นบ่ฟ้อน เอาเพลงเก่าซะว่าซั่นคันบ่เปิดเพลงเก่าเฮาบ่ไปเนาะว่าซั่นก็เลยว่าเออจ้าบ่ไปก็บ่ไปว่าซั่นก็เลยเขาเจ้าเลยเลิกแถวเขาเจ้าเลยว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเพลงเก่าให้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นจะค่อยสิฟ้อนว่าซั่นว่าเลยเหลียวไปให้หน้าให้หน้าผัดผัดขั้นให้หน้าขาดน้ำผัดไหลออกนี้หมดย่างตาหอย ไหลลงมากองกันคือจังกองไส้ที่เขาเจ้ากอย่ามเป็นบุญนี่ล่ะเลยว่าเออพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปหอบเด้อไปหอบเอาว่าซั่นอันหอยนี่มันเป็นของดีมาหอบมาหอบก็เลยวาจั่งสิ
ค่ะ
เจ้าของก็ไปหอบคือกันหอบ หอบเอาหอยก็เลยว่า
ตัวเด่นนะ
เลขนี่ที่เจ้าของสนใจที่เจ้าของมักที่ซื้อไว้เนาะก็มีมักที่สุดกับหกศูนย์กับห้าศูนย์งวด
หกศูนย์กับห้าศูนย์เท่านี้ที่มักคัก
แม่บางซื้อมาจะคู
ซื้อซื้อมาไว้มีเลขอยู่สี่คู่เด้อค่ะ เด้อ
มีตัวเด่นนะครับแม่
บ่ได้ตัวผู้ใดเด้อจ้ะจ้ะ
เลขเลขมีสี
เลขหกศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หกสามห้าสามตัวเก่า
หกสามกับห้าสาม
จ้ะ
เออเพราะว่าเพลง
หกสามห้าสาม
เก่าเนี่ยลงไปนำ
เพิ่นบอกว่าเพลงนี้บ่เอาเอาเพลงเก่าอืมก็เลยมั่นใจนี่ละจ้ะซื้อเลขมีอยู่ซ้ำนี่ละจ้ะงวดนี้
มาแล้ว
เด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แนวทางแนวทางนะครับผม
พี่น้องเอฟ ซี มักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะเนาะ
โอ้งามเนาะ
ฝันของคุณแม่เนาะ
ฝันของ
เป็นแนวทาง
แม่บาง
แคปหน้าจอ
คนดวงเฮง
คนดวงเฮงสี่
มักแฮงหกศูนย์ห้าศูนย์หกสามห้าสามเน้นเน้นหกศูนย์กับห้าศูนย์นะครับ
จ้ะ
มักแห้งตัวใดก็แม่ย้ำนะจ้า
หกศูนย์ห้าศูนย์จ้ะ
เป็นตัวที่มักที่สุดป่ะจ้าแม่
แม่นจ้ะ
คิดว่าจังใดคือมักตัวนี้จ้ะแม่
เอามามาเกี่ยวกับความฝันเจ้าของมาจ้ะ
มันเกี่ยวกับหอยบ่แม่
แม่นค่ะมันเกี่ยวกับหอย
มันใจในหอยตัวนี้
จ้ะมันเกี่ยวกับหอยกับว่าเพลงเก่าเนี่ยแหละค่ะ เพลงใหม่บ่เอา
เด้อหอยน่ะ
หอยมันของดีแม่ละว่า
แต่ถึงหกสาม
แม่หอยนี่ตีเป็นเลขหยังหอย
หอยนี่บ่ตีเป็นเลขค่ะ เพราะว่ามันมีประจำเจ้าของอยู่แล้วคือ คือห้าศูนย์กับหกศูนย์นี่แหละจ้ะ
เลขประจำของ
ฝันย่ำได้ถือย่ำนั่นเลยจ้ะ
ฝันย่ำใดถือย่ำนั่น
จ้ะ
แล้วโตคิดว่าที่สิถืองวดนี้
แม่เพิ่นจะหันมาให้
โตใด
สักข้าวนะครับ
ในใจแม่คิดว่าถือแน่นอนล่ะ
ในสองคู่นี่แหละจ้ะหกศูนย์กับห้าศูนย์
ไปไป
คุณแม่เออ
ในสองคู่
แม่บางมากๆนะคะสำหรับความฝัน
มุมนี้ได้แล้วมั้ง
แม่มั่นใจ
ฝันย่ามใดออกย่ามนั่นว่าซั่นค่ะ
ใจนะคะถูกแน่นอนนะคะ เอฟ ซี
เป็นตัวเลขของแม่บางคนฝันแม่นคนบวกดวงเฮงพร้อมนะครับไม่ได้ภาพนิ่ง
นะครับผมอ่ะขอบคุณคุณแม่บางมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะเฝ้าลูก